สวัสดีครับผม Tidbank เกษตรรอบบ้านครับ วันนี้ จะมาดูอ่าพี่ๆครับมาเกี่ยวข้าวครับ แล้วก็
รักข้าว
มาทำปงทำปี่เล่นครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Tidbank คนเดิมด้วยนะครับ
สับตะไคร้
สวัสดีครับ
ซาปี้ไอแม็กต่างหากก็ละ
ปี่พี่มันใหญ่กว่านี้ ปี่พระอภัยมุนี
โอ้ยอย่ามาคุยอย่ามาคุย
สองหวีดร่วง
ลำมันหน่อยวะเสียงมันบ่ดีเลย ถ้าลำมันเล็กเสียงมันจะไม่ดี มาถ่ายลงกันยูทงยูทูบอย่างสุดเด้ เออแบงค์ทำไมไม่ไปถ่ายนวัต นวัตกรรมวิธีเกี่ยวข้าวอยู่หน้า
ไหน
ที่เขาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าสวน
ที่เขาเอาเอาข้าวมาทุบนะ
เออ ทำไมไม่ไปถ่าย
ไม่ได้
นี่เราเราเหยียบไว้เพื่ออะไรครับ
แยบ ให้มันดูไม่ตัน
อืม
ให้ใยมันออก
อันนี้แต่แถวกรุงเทพเขามีเล่นไหมครับแบบนี้ครับ
มี
มีใช่ไหมครับ
ส่วนมากเขาจะเล่นบั้งไม้ไผ่กัน
อืม โอ้โห
เสียงไม่ดัง
เขียว
แน่นอนจริงๆครับ
บ้องไม้ไผ่ก็เป่าได้เหมือนกัน
กัญชา กัญชานะบอก
กันชงกันคาย เอาแบงค์
บ่ดังวะ บ่ดังวะไอ้แม็ก
เดิน
รางวัลที่หนึ่งยังบ่ทันออก
ก็บอกเออออกอันนั้น
เลขล่างออกสี่หก
อ้ายบ่เป่า เอามาให้ข่อยเป่าติล่ะเฮ็ดให้ข่อยเป่าแหม
สี่หก
เดี๋ยวหาหมอไหม
เดียว
กองดากให้ดม
สี่หก
แมน
เลขหน้าสามตัว โอ้ยสามหกออก เลขท้าย
<laughs>
สาม
<laughs>
แปด.
เราได้ซื้อน้ำมันนอน
เอาลูก ลูกนี้
ห้ามเป่าอีกนะ
ไอ้แม่เห็นเห็นยังจะ
เปิดเครื่องยาวแต่แม่
เออ
เฮ็ดให้แหน่
ทำไมต้องเอาเอาเอาหมวกบังด้วย
มันถ่ายคลิปลง TikTok
โอ้ย